กับยุคสมัย พร้อมปรับวิธีขายนี้ น่าจะเป็นโมเดลทางรอดให้กับหัตถกรรมท้องถิ่นที่นี่ค่ะ
วันนี้เราคุยกันมาทั้งรายการนะคะว่าบ้านเป็นฐานที่มั่น แต่วันนี้จะกลับฐานที่มั่นอย่างไรให้มั่นคง หรือแม้แต่ไม่มั่นคง กลับอย่างไรให้รอด ชวนคุยกันกับแขกรับเชิญทั้งสามท่านในวันนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสามท่านที่เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แนะนำกันทีละท่านก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ หนุ่มน้อยด้านล่างนะคะ ขวามือคุณผู้ชมนะคะ ใส่แว่นนะคะ น้องกล้านะคะ ปาฏิหาริย์มาสะอาดนะคะ กล้าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ Ready Set Go ด้วยวันนี้เป็นเกษตรกรมือใหม่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะกล้าสวัสดีค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมด้านข้างแฟงนะคะ ใส่เสื้อสีขาว เสื้อเนี่ยเขียนว่าคนรุ่นใหม่กลับบ้าน เพราะว่าเขาทำงานกับคนรุ่นใหม่อาสาคืนถิ่นนะคะ พี่นายนาราธิปใจเด็ดจากมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมพี่นายสวัสดีค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งท่านคุณหน้าคุณตากันดีนะคะ ดรเดชรักษ์สุขกำเนิดนะคะ อาจารย์เดชรัตน์นั้นเป็นนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์การเกษตรอาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง
สวัสดีครับ
เลยนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นจากคนกล้ากลับบ้านก่อนนะคะ ต้องใช้ความกล้าอย่างมากในการกลับบ้านและเขาชื่อกล้าด้วยนะคะ กล้าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ วันนี้กลับบ้านมาปีนึงแล้วเนาะ
ครับ
ทำทำอะไรอย่างไรอยู่บ้างคะกล้า
ถ้าปีหนึ่งเนี่ยหลักๆก้าก้ารู้สึกว่าที่ทำหลักๆเลยน่าจะเป็นการเรียนรู้อะครับเพราะว่าเหมือนก้าเนี่ยก็มันตกงานน้อยอย่างที่บอกว่าทำบริษัทกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพราะด้วยบริษัทเดิมเนี่ยเป็น training ครับแล้วพอเจอโควิดไม่สามารถทำต่อได้เลยตอนนี้ก็เลยกลับมาอยู่บ้านแล้วก็กลับมาช่วยที่บ้านเดิมทีที่บ้านเป็นเกษตรกรอยู่แล้วครับพวกแม่แล้วพ่อก็คือกลับมาทำเกษตรกันก็เลยแบบว่าได้มาทำที่บ้านเหมือนมาฟื้นฟูอะไรเงี้ยครับ แล้วนะตอนนี้ปีหนึ่งเนี่ยก็เหมือนว่าขยับจากแบบว่าเอ้ยเราพอทำแบบให้เขาเรียกอะไรเหมือนให้มันเกิดรายได้ครับตอนนี้ก็เลยขยับมาว่าแบบเอ้ยอยากทำแบบให้คนมา ก็มันเป็นไอเดียแล้วกันเนาะให้คนแบบมาเรียนรู้แบบมาทำเป็นฟาร์มสเตย์อะไรเงี้ยแต่ด้วยแบบอ่ะโควิดอะไรก็ไม่สามารถทำได้ตอนนี้ก็เลยเหมือนว่าแค่เป็นแบบสวนนะครับตอนนี้ก็คือโชคดีที่บ้านกล้าติดถนน ก็เลยแบบว่าเอ้ยทำเป็นสวนแล้วแบบเอ้ยคนผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยครับ ก็อยากส่งเสริมเหมือนแบบว่าให้เห็นว่าเอ้ยการทำเกษตรเนี่ยมันแบบ สามารถแบบทำได้แบบหลากหลายรูปแบบแล้วก็มันมีแบบไอเดียอะไรได้อย่างเงี้ยครับอย่างทั้งหมดเนี่ยคือต้นไม้ที่แม่ปลูกเล่นมาก่อนนะครับอันนี้คือไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับอันนี้คือแม่แบบชอบปลูกเล่นแล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยเราเอามาเพิ่มมูลค่ามาทำยังไงให้แบบดูน่าสนใจคือพอดีที่บ้านก้าเนี่ยจะมีสองสองแปลงครับก็เลยจะมีอีกแปลงหนึ่งที่แบบว่าทำพวกแบบเอาไว้กินเอาไว้ใช้เองอันนี้ก็คือเหมือนว่าเอ้ยทำเป็นแบบเรียนรู้แล้วก็แบบว่าขายข้างนอกครับ
อืม
ใช่
ค่ะ ก็เป็นต้นทุนเดิมเนาะทั้งทั้งที่ดินของครอบครัวด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
พี่นายน่าจะได้เห็นตัวอย่างของน้องๆที่กลับบ้านกันเยอะนะคะ
ครับผม
มันไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์อย่างที่หลายคนเข้าใจ โอ้โหกลับไปแล้วสวยงามตั้งหลักได้
เราก็เราก็เห็นคนหลายกลุ่มที่ ที่มีความแตกต่างที่จะกลับบ้านไปเพื่ออะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็จะมีคนที่มีทั้งต้นทุนเนาะต้นทุนมีทั้งที่ดินเงินอะไรหอบกลับไปแล้วกลับไปทำกับสองก็คือคนที่มีต้นทุนที่เป็นแค่บ้านแต่ไม่มีที่ดินทำกินอะไรเงี้ยฮะซึ่ง มันมันก็เลยกลายเป็นว่าเออทำไมมสหรือมูลที่อาสาสมัครเพื่อสังคมเนี่ยทำถึงออกแบบเป็นกระบวนการที่พาให้เขามาเจอกันให้ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า คนสองกลุ่มเนี้ยถ้ามาเจอกันเมื่อไหร่มันมันจะเป็นการมันจะเติมซึ่งกันและกันในพื้นที่ที่เป็นจิ๊กซอว์ที่เขาจะต่อกันได้ถ้าเขาไปอยู่ในชุมชนเลยอะไรเงี้ยอาจอาจจะมีการแบบเอออาจจะ หาทิศหาทางยากลำบากหน่อยอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็เลยอยากจะเปิดทั้งพื้นที่ออฟไลน์ที่เป็นในเชิงกระบวนการที่ที่เราเคยทำมาคือเอาแบบว่า หนึ่งปีเขาจะอยู่กับเราด้วยกันเรียนรู้ไปตลอดจบกระบวนการมีพื้นที่ทดลองมี ทักษะต่างๆที่ป้อนให้เขาแล้วก็มีเครือข่ายกัลยาณมิตรที่ ที่เราเคยทำงานมาหรือว่าเป็นอาสาคืนถิ่นทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ที่เขาเคยผ่านประสบการณ์มายังไงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้เป็นคอมมูนที่ เขาพึ่งพากันหรือว่าเกื้อหนุนกันได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยฮะคนแบบนี้อยู่ในเมืองสังคมเมืองเราเยอะพอสมควรแล้วยิ่งมาในช่วงแบบตกงานเลยอะไรเงี้ยครับซึ่ง เขาก็อยากจะกลับบ้านเหมือนกันนะแต่ก็เอาลงเหมือนว่ามีทั้งแบบ บ้านที่ที่มีให้กลับแต่ไม่รู้จะกลับไปทำอะไรกับบ้าน ไม่มีบ้านให้กลับแล้วอะไรเงี้ย
อาจารย์เดชรัตน์คะถ้าฟังจากเมื่อสักครู่นี้ต้นทุนนะคะสำคัญนะคะการสร้างเครือข่ายคนรุ่นใหม่กลับบ้านก็สำคัญแต่อาจารย์คิดว่ายังมีอะไรที่มันจะต้องหนุนคนกลุ่มนี้สำหรับการกลับบ้านไหมคะอาจารย์
ครับคือคือถ้าเราพูดโดยสรุปเนี่ยผมคิดว่ามันมีสามเรื่องที่สำคัญนะครับหนึ่งก็คือหลังพิงหลังพิงก็คือต้นทุนที่คุณนายพูดถึงนั่นแหละอันที่สองก็คือเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญก็คือที่กล้าพูดว่าเรามีความรู้ความสามารถยังไงแล้วก็อันที่สามก็คือช่องทางคือคนรุ่นใหม่ต้องการสามอย่างเนี่ยครับหลังพิงเชี่ยวชาญแล้วก็ช่องทางเชี่ยวชาญนี้บางคนอาจจะเชี่ยวชาญอยู่แล้วบางคนอาจจะต้องมาปรับให้มันเข้ากันกับ บริบทที่บ้านนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือช่องทางเพราะงั้นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยจะให้การสนับสนุนหรือช่วยได้ก็ไล่จากสามอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตไล่ย้อนกลับอย่างแรกก็คือช่องทางอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยช่วยได้ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มักจะพูดถึงช่องทางออนไลน์แต่ช่องทางออนไลน์เนี่ยมันมันมีโอกาสประสบความสำเร็จได้แต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะครับมันมีความโอกาสที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็มันก็เลยจำเป็นต้องมีช่องทางอื่นๆซึ่งผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะเปิดช่องทางอื่นๆทั้งในลักษณะของระบบตลาดทั่วไปนะก็คือมีพื้นที่ตลาดมีพื้นที่เรื่องการท่องเที่ยวในขณะเดียวกันก็อาจจะมีลักษณะที่เป็นการ ช่องทางของภาครัฐเช่นจัดหา สินค้าอาหารให้กับโรงเรียนจัดหาให้กับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยหรือไปทำหน้าที่บางอย่างให้กับ หน่วยงานของรัฐอย่างเช่นที่เมื่อกี้คุณนายพูดถึงเรื่องของการทำเรื่องเด็กและเยาวชนอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือตัวที่เป็นเพิ่มช่องทางนะครับอันที่สองก็คือเพิ่มความเชี่ยวชาญก็คล้ายๆกับที่ทางมอสหรือมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมทำก็คือเติมความรู้ได้ยังไงผมคิดว่าตรงนี้มีคนช่วยเติมอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารัฐบาลอาจจะให้งบสนับสนุน บางส่วนที่จะทำให้การเติมช่องทางเหล่านี้ทำได้กว้างขวางยิ่งขึ้นในบรรดาสามตัวนี้ผมคิดว่าเรื่องช่องทางเนี่ยน่าจะทำได้ง่ายสุดแต่ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันนี้เราทำดีแล้วนะฮะแต่หมายความว่าถ้าจะแก้คงไม่ยากสุดท้ายก็คือหลังพิงครับจริงๆแล้วถ้าเรามองดีๆหลังพิงเนี่ยมันมีสองตัวสำคัญหลังพิงตัวแรกก็คือที่ดินนะครับที่เราจะสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเกษตรหรือถ้าไม่ใช่ที่ดินเกษตรก็ได้แต่ว่าต้องดีพอเช่นทำเลในเชิงการค้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าไม่มีสองข้อนี้ก็ก็ยากในแง่ของที่ดินเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยยังมีที่ดินที่ที่ที่เหลืออยู่นะครับทั้งในส่วนของที่ดินของรัฐแล้วก็ในส่วนของที่ดินเอกชนที่เสียภาษีที่ดินเยอะเนี่ยรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะ ไปเจรจาแล้วก็ขอ แปลงที่ดินผืนนั้นมาเป็นลักษณะของการเช่าเพื่อให้คนรุ่นใหม่หรือพี่น้องอื่นๆก็ได้อาจจะไม่ใช่คนรุ่นใหม่ก็ได้เข้าไปใช้ประโยชน์แล้วก็ลดหย่อนภาษีที่ดินให้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับไอ้เรื่องการเข้าถึงหลังพิงก็จะได้ง่ายขึ้นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นหลังพิงข้อที่สองก็คือรายได้ครับคือหลังพิงที่ดินก็สำคัญแต่ว่าหลังพิงรายได้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับซึ่งหลังพิงรายได้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลสามารถทำได้สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือสวัสดิการพื้นฐานนะครับโดยเฉพาะส่วนของคนชราส่วนของเด็กเนี่ยถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ คนวัยทำงานเนี่ยหนุ่มสาววัยทำงานเนี่ยก็จะลดแรงกดดันลงเพราะว่าอย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหลานหรือว่าลูกของเขาเนี่ยก็ก็ยังพอมีที่พึ่งจากรัฐส่วนที่สองเนี่ยก็คือรายได้ของคนทำงานเองเนี่ยครับผมคิดว่าไอ้การจ้างงาน คน หนุ่มสาวเนี่ยที่มาทำงานในพื้นที่ผมคิดว่ามันมันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับถ้าเราลองนึกง่ายๆอาจจะลองเทียบเคียงกับการเกณฑ์ทหาร หนึ่งแสน อัตราในแต่ละปีถ้าเราแบ่งมาสักครึ่งหนึ่ง ห้าหมื่น อัตราในแต่ละปีแล้วก็ใช้งบก้อนเดียวกันเท่ากันต่อหัวเท่ากันแล้วก็มาแทนที่จะต้องไปฝึกทหารนะครับไปทำงานบริการก็มาเป็นลักษณะของการทำงานในภาคสังคมสร้างความเชี่ยวชาญให้เกิดขึ้นในเรื่องการดูแลเด็กเยาวชนคนชราในเรื่องการพัฒนากลุ่มเกษตรกรต่างๆแบบนี้ครับผมคิดว่า ห้าหมื่น อัตราก็ ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่รัฐบาลจะสามารถเติมเต็มได้ทั้งในเรื่องของช่องทางความเชี่ยวชาญและก็หลังพิงครับ
คุยเรื่องนี้กับกับกล้าต่อต้องถามว่าโอกาสของการกลับบ้านของกล้าในวัย ยี่สิบห้า ปีกล้าเห็นโอกาสอะไรบ้าง
ก็ว่าสิ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าโอกาสหลักก็คือการลงมือทำนะครับด้วยแบบด้วยวัยด้วยเนาะที่แบบว่าเอ้ยเรายังแบบมีแรงมีกำลังอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอกาสในการลงมือทำที่จะพัฒนาและต่อยอดในพื้นที่อะครับก็ว่ามันง่ายมากๆแล้วก็ในมิติของ การ คือคือก้าก็ไม่แน่ใจนะคืออย่างบ้านก้าเนี่ยแบบ กาฬสินธุ์เนี่ยอ่ะก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือแบบติดอันดับแบบจนแบบอันดับ top เลยอะไรอย่างเงี้ยก้ารู้สึกว่าเอ้ยอย่างนั้นตอนแรกถ้ามองในอีกมุมนึงก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันแย่จังแต่ก้ามองอีกมุมว่าเออมันดีซะอีกที่เรามีโอกาสทำให้มันสามารถขยับหรือขึ้นได้อะไรเงี้ยถ้ามองในมุมนั้นเนาะแล้วก็ยังมีอีกมิติอื่นๆนะครับส่วนใหญ่ถ้ามองต้นทุนเราจะมองเรื่องเป็นทรัพยากรเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็มองอีกมุมนึงคือว่าทุกคนมันมีประสบการณ์เป็นต้นทุนเดิมนะครับประสบการณ์ที่ทุกคนแบบอุตส่าห์ใช้ชีวิตแบบฝ่าฟันมาก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นต้นทุนที่มีค่าในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเลยอะไรเงี้ยถ้าได้กลับมามองเห็นต้นทุนเหล่านี้ก็รู้สึกว่าทุกคนมีต้นทุนเดิมเยอะมากนะ ก็มองอย่างนั้นเนาะ
ค่ะคำถามสุดท้ายคงต้องกลับไปที่อาจารย์เดชรัตน์ละค่ะเพราะว่าถ้าฟังจากตรงนี้สิ่งที่อาจารย์เสนอสามเรื่องนั้นสำคัญมากๆค่ะแต่อาจารย์คะวันนี้มันเห็นมันเห็นกลไกแบบนั้นเกิดขึ้นมากแค่ไหนมันมีโอกาสที่จะพัฒนามากแค่ไหนแล้วท้องถิ่นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นจะมีส่วนสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคงต้องให้อาจารย์ขยายความค่ะ
ครับคือจริงๆมันมีการทำอยู่นะครับแม้กระทั่งการจ้างงานในส่วนของบัณฑิตที่กลับไปทำงานเนี่ยผมผมก็ก็ยังมีอยู่ในโครงการเงินกู้ที่จะมาแก้ไขเยียวยาเรื่องโควิดก็มีการทำอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำภายใต้แนวความคิดที่เชื่อว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทหรือมาเปลี่ยนแปลงเหมือนที่คุณนายหรือคุณกล้าพูดนะครับจริงๆประเด็นที่คุณกล้าพูดเนี่ยมันมันไม่ได้ไม่ได้มีแค่โอกาสที่จะได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็เรียนรู้อย่างเดียวนะแต่ว่าเอยหรือลงมือทำอย่างเดียวแต่โอกาสที่จะได้เปลี่ยนมุมมองซึ่งกันและกันเนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญมากที่กล้าพูดถึงเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยทำอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำภายใต้มุมมองอย่างที่คุณกล้าหรือคุณนายพูดถึงก็คือมุมมองที่เห็นศักยภาพมากไปกว่าการจ้างงานหนึ่งคนนะแต่มันคือการที่จะเปลี่ยนคนในครอบครัวและก็คนข้างๆบ้านด้วยครับเพราะงั้นผมคิดว่าถ้าภาครัฐมองเห็นโอกาสว่ามันคือความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในในวงกว้างเนี่ยการดำเนินการก็ก็น่าจะเป็นระบบมากขึ้นนะคำว่าเป็นระบบมากขึ้นก็คือมีการเชื่อมโยงกันแล้วก็มีการเข้าไปเสริมหนุนนะครับทำให้เกิดการ พัฒนาได้ดีขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าเวลาเราพูดเรื่องต้นทุนเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะคล้ายๆอย่างที่กล้าพูดเรามีประสบการณ์เป็นต้นทุนผมผมเลย ขอเปลี่ยนคำว่าต้นทุนเป็นคำว่าหลังพิงคือคือแน่นอนเราถึงเราจะมีประสบการณ์แต่ถ้าเราไม่มีหลังพิงมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเรามีทั้งประสบการณ์ก็คือผมใช้คำว่าเชี่ยวชาญแล้วเราก็มีทั้งหลังพิงด้วยมันก็จะทำให้เราไปได้ดีขึ้นไอ้ตรงคำว่าหลังพิงเนี่ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่รัฐบาลก็ดูจะยังไม่ค่อยเอ่อเต็มใจที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่นักคล้ายๆมองว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละคนไปนะครับซึ่งผมก็คิดว่า มันก็ก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันถ้าทำให้ทุกคนมีหลังพิงได้ถ้าหลังพิงไม่เท่ากันนะครับหรือว่าไม่มีหลังพิงเลยสำหรับบางคนมันก็มีโอกาสมีความเสี่ยงก็ทำให้การไปข้างหน้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้เต็มที่ทั่วถึงนักเพราะงั้นถ้าเกิดรัฐบาลสามารถทำให้หลังพิงของทุกคนเนี่ยมีความมั่นคงได้การก้าวไปข้างหน้าก็จะเป็นไปในลักษณะที่มั่นคงและก็ทั่วถึงกันครับ